โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้พี่ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะผมพี่ไม่ได้มาแบบไม่มีแผนนะผมวันนี้พี่มีแผนมาด้วยนะเฮ้ย โอเคครับผมวันนี้พี่จะพาทุกคนไปล่า quest กันนะผมว้าวก็ไม่ใช่ quest เดียวด้วยนะผมจัดเต็มๆ3 quest กันเลยทีเดียวนะผมวันนี้ ตอนแรกกะว่าจะทำ quest เดียวแหละแต่ว่าไอตอนที่พี่เคยเล่นโหมด hard พี่เคยทำ quest พวกนี้ไปแล้วไงแต่พี่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะมันนานแล้วนะผมว่า quest ที่ทำเนี่ยมันเร็วหรือมันช้านะผมแต่ก็ถ้าจบ3 quest เมื่อไหร่ก็จบคลิปเมื่อนั้นครับผมวันนี้มาล่า quest แบบเน้นๆกันเลยทีเดียวนะผมห่างหายไปนานด้วยนะฮะก็อย่างที่บอกแล้วผม ARK Brutal เนี่ยพี่จะเล่นแบบไปเรื่อยๆของพี่นะผมก็ คือจะเล่นแบบให้ทุกคนได้เห็นไปเรื่อยๆเลยแหละจะไม่แบบมีการไปเล่นแบบทีหลังนะผมก็จะเอามาลงคลิปอย่างเดียวเลยแต่ในเรื่องของฟาร์มเลเวลนะผมพี่อาจจะต้องฟาร์มไว้นะผมเพราะว่าคือถ้าให้มาฟาร์มให้ดู 3-4 ชั่วโมงนี้มันก็กระไรอยู่ใช่ไหม <laughs> นอกจากจะ stream นะผมก็ไม่มีเวลา stream อีกแหละทำงานนะผมก็ตามนี้เลยครับผมและวันนี้ครับผมพี่จะเอาเจ้า T-Rex กับเจ้าสไปโนเป็นตัวไปล่า quest กันนะผมว้าว วันนี้จัด2ทหารเสือแบบตัวที่โหดที่สุดในบ้านพี่แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้ตอนนี้พี่เอา T-Rex มาก่อนแล้วเดี๋ยวสไปโนค่อยตามมาทีหลังนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม มาผม ตอนนี้นะผมนี่ไง T-Rex นะผมเดี๋ยววันนี้ผม quest แรกของวันนะผมก็คือ จัด quest อะไรก่อนดีวะ ข้างหน้ามี T-Rex อย่างนี้ต้องจัด quest ล่า T-Rex ก่อนเลยครับผม นี่ครับผม hunt Tyrannosaurus Rex นั่นเองนะผมโอเคนี่เลยนะ quest นี้ต้องจัดแล้วครับผมเป็นการล่า T-Rex นะพี่จำไม่ได้ว่าต้องล่า10ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ10ตัวหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าผมต้องลองดูนะนี่เลย quest แรกของวันนะผมและ quest ต่อไปเดี๋ยวค่อยคิดนะผม <laughs> ไม่ได้คิด quest มาเว้ยแต่คิดว่าจะมาล่า quest นะผมโอเคครับผมโอ้โหมันขึ้น search ละดูในแผนที่นะผมนี่เวลาเราทำ quest นะผมตรงจุดที่มันจะให้ทำ quest มันจะมีบอกในแผนที่อยู่แล้วนะผมแทบจะทุก quest เลยนะถ้าจำไม่ผิดนะผมและทางขวามือนะผมมันบอกให้ทำปืนมาแต่เราไม่จำเป็นครับผม ดู นี่ทำ quest สดๆครับผมไม่ต้องไปทำตามมันครับผมนี่ดูมันต้องอย่าง คำรามไปดีคำรามไปดีเอาดิเอาดิมาดิ T-Rex T-Rex มาดิเอายังไงล่ะเอายังไงล่ะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม เดมาดิเอ้ย อันนั้น quest มันจบแล้วนะผมเอ้า อะไรวะอยู่ดีๆได้ปืนเฉยเลยจบเร็วจังวะเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ T-Rex ไอ้ T-Rex โอ้โหพี่ลืมนะผม ความจริงมันทำ quest โอ้โหเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย ความจริง quest มันต้อง10ตัวไม่ใช่เหรอหรือพี่จำผิดครับผมจำผิดไอ้นี่ยืนกัดอยู่ได้กัดอยู่ได้ไปครับผมไปก่อนไปก่อนแม่ <laughs> อย่ามาห้าวกับพี่อีหนูโอ้โห เนี่ยได้ปืนเฉยเลยโอ้โห โอเคครับผม quest แรกนะผมเป็นการฆ่า T-Rex นะผมตัวเดียวนะผมเป็นการล้ม T-Rex เนี่ยได้ปืนเลยนะผมก็จะเป็นปืนกลเนาะ นี่ครับผมทุกคนที่ได้สีเหลืองว่ะ ไม่ได้สีฟ้านะผม นี่แหละครับผม quest แรกนะครับผมโอ้โห จบเลยแล้วไปจำจากไหนมาว่าต้องล่า T-Rex 10ตัวเนี่ยลืมนะผมโอเค quest ที่2ต้องเป็น อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะอันนี้ quest นี้ อ๋อล่าแมมมอส10ตัวนะผมโอเค hunt the mammoth 10ตัวนะผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมไหน T-Rex มา อันนี้10ตัวนะผมแมมมอสก็ไม่จำจากไหนมาวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหงงเลยครับผมทีนี้สะดุดเลย สมองสะดุดเลยมานี่แมมมอสแมมมอสมานี่มานี่ มันจะยังไงยังไงยังไงโอ้โห แมมมอสมันขวิดไกลว่ะ <laughs> ขวิดไกลก็ว่า ต่อเติบเติบเอ้ยนี่เราช่วยนี่มีเพื่อนเรามาช่วยข้างๆนะผม T-Rex เหมือนกันนะฮะเอาดิ เอาดิครับผมหมาโอ้โหมันมองไม่เห็นนะต้นไม้มันบังอะเฮ้ย มุมนี้ได้อยู่มุมไปหนึ่งครับผมไปหนึ่งโดนดิโดนดิรัวๆไปดิโอ้โหไปแล้วครับผมโอ้โหเนี่ยมีเพื่อนช่วยนะผมเลี้ยงตัวไปดิโอ้โห โอเคอ้าว ทำไมเพื่อนเราไปนอนอย่างนั้น <laughs> เพื่อนเราก็นอนนะผมไอ้ T-Rex เอ๊ะได้กี่ตัวแล้ววะ3แล้วนะเมื่อกี้3นะผมตัวนี้ตัวที่4ตัวที่4อย่าดิมาดิกัดดีเอาดิเอาดิมาดิไอ้ตัวนั้นมาแล้วผมโอเคไม่ต้องเสียเวลาล่านะผมแมมมอสนี่ล่าเยอะถ้าพี่จำไม่ผิดมันเป็นไอตัวที่แปะแขวนผนังนะผมสำหรับของ quest เดี๋ยวรอดูดีกว่านะเดี๋ยวไม่ลุ้นครับผมว่าได้อะไรเพราะไอตัวเจ้าตัวมันก็จำไม่ได้นะผม <laughs> โอเคไปหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครว่ามาบอกความชั่วของตัวเองเนี่ย มาเข้ามาดิครับผมลุมดิมาดิมาดิมาดิไอ้ขาวนี่ไอ้ขาวไปสองแล้วไง เคยได้เท่าไหร่5ตัวแล้วปะ มารัวรัวๆไปครับผมกัดรัวๆแง้มแง้มแง้มไปดีโอเคหมดดิ6ตัวแล้วครับผมแล้วไอ้ตัวนี้อะไรอะไรอะไรเสือน้อยอะไรเสือน้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหห้าวหาญห้าวหาญมาป่าตัวนี้ยังไง เฮ้ยตายยากด้วยเฮ้ยโอ้โหว่าจะตายนะผม อะไรของมันวะไอ้เสือตายเฉย ตรงไหนมีโอ้ยนนตรงนู้นเยอะแยะนะผม โอเคเราได้6แล้วใช่ไหมเหลืออีก4ครับผมมา ใกล้จะมืดแล้วแล้วพี่มาตอนมืดเฉยเลย ไม่กว่ามันจะเดินมาถึงไง มาดิมาดิมาดิ รัวรัวไปดิอึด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 เรียบร้อยไปครับผม โอ้โหโอ้โหรัวๆอย่างนี้ ไหนอะอีอ้อมอ้อมอ้อมมันต้อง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 อ้อม ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิโอเคครับผมกี่ตัวจำไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs> นับไปนับมาลืมเฉยช่างมันได้ก็ได้เองแหละใช่ไหม อันนี้โอ้โหอะไรกัดตูดวะเฮ้ย อะไรกัดตูดวะเฮ้ยโอ้โหหมาป่าครับผมเอางี้ต้องจัดดิลูก แอดลิสไปดิไปดิครับผมโอ้ยเอ้ยมันเตะกระเด็นเลย เอ้ยเอ้า เอ้ยทำไมช้างมันเตะ เฮ้ยดูดิทุกคน พี่อยู่ เฮ้ยไม่โดนแล้วเว้ยเมื่อกี้พี่อยู่ข้างๆอะโดนเฉยเลยไม่ได้เข้าใกล้เลยนะผมโอ้โหโอ้โหไอหมาตัวนั้นก็ <laughs> ไอหมากัดตูดไอช้างกัดหน้าโอ้โหเรียบร้อยไปดีหมาน้อย โอ้โหเลเวลเยอะด้วยแล้วผม โอ้โหหมาเลเวล400บวกอะ มาจับหมาหมดบูตอนก็ดีนะทุกคนโอ้โหเอ้ย เอ้ยมันบั๊กปะวะเนี่ยเอ้ยพี่อยู่ตั้งไกลนะเนี่ยทุกคนดูดิ เอาครับผมต้องแจ้งผู้พัฒนาแล้วนะครับผมช้างเตะ <laughs> ช้างเตะเป็นกิโลเลยนะผม โอ้โหดูมันดูมันจะเข้าไปหาลูกได้ไหมเนี่ย เอาดูมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วโอ้โหได้ดูลูกอยู่ห่างๆครับผม แล้วผู้พัฒนาเรียบร้อยโอ้โห ไอ้ช้างน้อยมันบั๊กเว้ยเฮ้ย เก โอ้โห ยังครับผมยังไม่หมดมานี่มานี่ยังไม่ครบอีกเหรอ นับไปนับมาเหมือนจะครบแล้วปะวะ มั่วเราอะ <laughs> นี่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 นอนไปดีนอนไปดีโอเคครับผม9ตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนนั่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 นโอเคมามามา มาไอ้ช้างน้อย มานี่มานี่ quest ที่2เฮ้ย quest ที่2จบช้านะผมนี่ quest แรกไม่คิดนะผมว่าตัวเดียวโอเคเรียบร้อยครับผม จบแล้วนะผมสำหรับ quest ที่2วู้ฮู้ quest แรกจบแบบงงๆ quest 2โอเคอยู่อันนี้ไง มันคือนี่ครับผมทุกคนอันนี้บางคนอาจจะสงสัยว่ามันใช้ทำอะไรนะผมมันเป็นเหมือนกับโปสเตอร์ที่ไว้แขวนผนังแหละมันจะต้องเอาไอ้ craft ไอ้ wall อะไรสักอย่างหนึ่งมาเนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะโอเค เป็นป้ายแขวนผนังเฉยๆแหละ เก๋ผม quest 2จบแล้วแล้วเริ่มมืดแล้วด้วย quest 3ต้องมานะผม quest 3ต้องมาพร้อมสไปโนนะผม <laughs> ทีเล็กเก็บ2 quest นะผมแต่ quest แรกมันก็เกินไปเร็วเกินโอเค เดี๋ยวสไปโนมาก่อน อยู่ไหนวะ มาลูกพ่อ ไปครับผมสไปโนมา เกรอก่อนครับผมเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าด้วยมันเริ่มจะมืดละเดี๋ยวมันไม่หนุก มาครับผมต้องจัดแล้วล่ะตอนนี้สไปโนรอมาข้ามคืนละ quest ที่3ต้องมาแล้วครับผมทีเล็กปล่อยไว้ก่อน ทีเล็กรอไปลูกมา Quest นี้ต้องเป็น quest ตบอาเจนเลยครับผมนี่เลือกมาเลยนะฮะตอนแรกก็ไม่ได้เตรียม quest มาเว้ยเตรียมว่าจะมาล่า quest นะผมแต่ไม่เตรียม quest มาเลย <laughs> ทำไปได้นะผมโอเคนี่เลยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆตัวแรกครับผมตัวแรก มานี่ลงมานี่ลงมานี่อาเจนลงมานี่ ต้องสไปโนเท่านั้นนะผมสไปโนเรื่องไว ตบไวไว้ใจเขานะผม มานี่มานี่ลงมานี่ มานี่มานี่มานี่ มันไม่ถึงว่าเฮ้ยทุกคน เฮ้ยลงมาดิลงมาดิไออาเจนนี่เร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ โอ้โหนี่ไงโดนครับผมตอนนี้โดนก่อนโดนก่อนโดนก่อนโอ้โหเรียบร้อย ตัวเดียวจบเลยนะผม เอาลืมดูเลยทางขวามือมันบอกให้ทำอะไรก่อนไม่รู้นะผมมันให้คราฟอะไรก็ช่างนะผมเวลาทำ quest เนี่ยก็มาตบได้เลยครับผมถ้ารู้ว่าตัวเองไหวนะครับผม โอเค อ๋อ ก็เลเวลเนี่ยบูตอนเนี่ยมันจะมีเยอะน้อยปะปนกันไปนะผมอย่างที่เห็นนะฮะ ยังไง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 ช้างอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางช้างไปขวางตอนไหน ช้างงงเลยครับผมนี่ตบโจดีเล็กครับว่าเราก็ทำได้นี่มานี่โอ้โหเรียบร้อย ไวเกิน โอ้โหดีเล็กงงเลยดีเล็กจูยืนงงเลยนะผมไอ โนมันแบบหวดไวเกินนะผม มานี่ เอ้ยโอ้โหเราช่วยนายเห็นไหมทีเล็กเราช่วยนายโถ โอเค มาหาอาเจนต่อครับผม อาเจนมานี่ลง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 มานี่ ไอตัวนี้ตามมาไอตัวนี้ตามมาตามมาตามมาก็โดนดิก็โดนดิ ก็โดน บินสูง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  โอ เค ทางนู้น ทางนี้ทางนี้นี่อาเจนมานี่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 เข้ามือโอ้โหเรียบร้อยไปดิ โอ้โหสไปโนครับผมทำ quest เร็วจัด ไอหมาพวกน้อย เฮ้ยโอ้โหตัวนู้นอะไรแกวิ่งผ่านเฉยๆก็มือมันลั่นไปเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจตกบ้าล่าบ้าล่าบ้าล่าแม่ ก็ตอนพี่มาพี่ชอบกดแบบตีเดินนะผมเดินตีอะไรประมาณนั้นอ่ะ เคโห เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย <laughs> สไปโนนี่เร็วจัดโอ้โหอาเจนตรงนี้เยอะแยะไปหมดนะผมเดินด้วยแบบนี้เดินแบบนี้ก็โดนโดนดิแบบนี้ก็โดนเดินแบบนี้ก็โดนโดนดิโดนดิครับผมโดนดิครับผมอย่าหันนั้นอย่าหัน นี่นี่นี่ไปหนึ่งมาดิมาดิมาดิโอ้โห10 ตัวไม่น่าจะยากนะผม โอเค เอ้ยมัน8เองนี่หว่า10 ตัวนึกว่าแบบแมมมอสนะผมไม่ได้อ่าน quest เลยนะนี่เราช่วยเพื่อนเสมอเราช่วยเพื่อนเสมอเฮ้ยทีเล็กเราช่วยนายเห็นไหม โอ้นี่เรามีเพื่อนเหมือนกันที่เหมือนทีเล็กไง เออเรามีเพื่อนหน้าตาเหมือนนายไง ช่วยมันนะผม โอเคแล้วก็ เลเวลก็ up อีกอะ level up นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่คูณ3เลยนะเว้ยฟาร์มเนี่ยเก๋ก็มาฟาร์มที่ตรงนี้ได้นะผมแดนหิมะนะฮะก็ฟาร์มดีครับผมเพราะมันมีแต่แบบตัวเลเวลสูงๆไง โอเคเดี๋ยว up ก่อน stamina หมดเลยนะผมหมดหลอดเลย <laughs> เอาเลือดแล้วกันนะ ไปต่อครับผมมา เหลือตัวเดียวนะน่าจะเหลือตัวเดียวนะผมโอ้โหวันนี้ quest เจอสไปโนกับทีเล็กโอ้โหแป๊บเดียวเลยนะผมนี่ตัวนี้มานี่มานี่อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งเรียบร้อยครับผมโอเค ได้อะไรครับผมจำไม่ได้แล้วได้อะไร ปึ๊บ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  โอ้ได้ขี่นกยักษ์นะครับผม โอเคได้เสียที่แบบนี้ โอ้โหได้มาแล้วที่ขี่นกยักษ์สีฟ้าด้วยนะผม เหมือนมันจะบีบให้เราไปจับนกยักษ์ไหม ยังไม่เจอเลยนะผมตอนเนี้ยในบูตอนเนี่ย เฮ้ยเจออยู่ตรงภูเขานะผม โอเคมา ต่อครับผมต่อครับผมต่อครับผมนี่มันยังค้างอยู่มันยังคงค้างมันเร็วไปไปโนบอกเร็วไปเร็วไปพ่อเร็วไป <laughs> มันเร็วไปนะผมมันนี่ยังคงค้างยังคงค้างอยู่ครับผมอารมณ์ค้างนะสไปโนตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหวดโอ้โห โอ้โหลุมพี่แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงเอาจริงดิเอาจริงดิเอาจริงดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหขยันลุมขยันลุมเป็นไงอ่ะหมดดิ หมดดิครับผม โจทำมาลุมทำมาลุมไม่ไงอ่ะสไปโนอารมณ์ค้างครับผมโอ้โห อย่ามาขวางพี่นะอย่ามาขวางอย่ามาขวางพี่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ ป้าเหนียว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  นี่นี่พี่นี่นี่น้องโนกับโจทีเล็กนะผม น้องโนกับโจพี่เล็กนะผมโอ้โห พี่เล็กบอกขวดเอ้ยโอ้โหทีเล็กมานอนอะไรอยู่ตรงนี้เพื่อนเคไม่เป็นไร เราต้องไปหาตัว เราต้องไปหาไอ้ทีเล็กนะผมก่อนกลับบ้านเนี่ย จะหาเจอไหมวะวันนี้ โอเคตรงนี้โอ้ยต้องช่วยเพื่อนครับผมต้องช่วยเพื่อนไปนี่หน้าตาเหมือนพี่หนูนั่นแหละนั่นแหละโนนั่นแหละนั่นแหละหน้าตาเหมือนพี่หนูต้องช่วยเขาต้องช่วยเขา ยับยับดิโดนยับดิโดนยับดิครับผม โอเคทีเล็กเนี่ยน้องมันช่วยนายหน้าตาเหมือนพี่มัน โอเคครับผมก็ตามคลิปอย่างที่บอกไว้นะผมโอเคก็หมดแล้วจบคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเดินหาทีเล็กก่อน หลงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการทำ quest นะผมโดยนี่ครับผมพาลูกทั้งสองมานะผมก็คือเจ้าสไปโนซอรัสกับทีเล็กนั่นเองครับผมว้าว วันนี้จบ quest เร็วมากเลยตอนนี้พี่ไม่รู้อัดไปกี่นาทีแล้วนะผมเดี๋ยวก็นั่นแหละไปนั่งตัดแล้วดูคลิปตัวเองก็จะรู้นะผมว่าอัดไปกี่นาทีนะผมถือว่าเร็วนะเท่าที่ดูเวลานะผมก็ตอนนี้พี่จะเลิกงานแล้วแหละโอเคครับผมวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าพี่จะมาทำอะไรต่อไปฝากติดตามกันด้วยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม ลาไปกับลูกทั้งสองนะฮะโอเคบ๊ายบาย แม่วันนี้เหมือนมันเร็วๆนะ